ถาดดีกับเต็มเลยพี่น้องเต็มพอดีเลยครับโอ้ยกำลังเต็มอุ้ยยอเลยอาจารย์
เอองามอยู่
มันกำลังเต็ม
อืมพอดีพอดี
นี่อันน้อยอันบ่เต็มมาได้สร้างมัน นี่ครับเอาได้ถ้วยใหญ่นึงก็ดอก ไปวันนี้
ก้อยพอดี
เสียเมนูใดจังติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อจังติดตามมั้งครับ
ก้อยก้อยก้อยเตรียม
นี่ครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสัน น่ากินมากเลยครับ หอมนิ้วห้อยเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเอาแมนอนเวนเด้อพี่น้องเด้อเออห้างต่อแล้วครับพี่น้อง ต่อกลางวันกับเฟินนี่ โอ้ย แมนอนเวนนี่ สัตว์ที่เดียวกันกับต่อด้วยพี่น้องนั่นครับ เห็นบ่ครับ ตั้งต้นต้นนะครับพี่น้อง ที่ต้นลำไยเองครับ แล้วสิเอาตอนกลางวันครับพี่น้องวันนี้ วันนี้ได้หัวหน้าคนมาครับ <laughs> น่าจะประชุมเพลิงเลยเพิ่นว่า เอาออกจากสวนจันเสือครับพี่น้องในสวนครับ
เอารถ
อันตราย <laughs> อ่าโอเคครับ
เอารถไปให้แกวางเห็ดกัน
นี่ครับพี่น้องช่วงนี้บรรยากาศไปก่อน อันนี้หมักไฟเด้อพี่น้องนี่ ลูกมะไฟครับพี่น้องดกเต็มต้นเลยนี่ นี่ครับโอ้ยบ้านสวนจันเสือเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับต้นกล้วยคอกหมู เต็มครับแนวอยู่แนวกิน นี่ที่สัตว์อันตรายมาอยู่ เพื่อเลยอยากเอาออกแล้วพี่น้องเนาะเอาออกจากนี่เลยจากสวนเลยได้จำเป็นครับพี่น้อง นี่ครับ เราชมผลงานครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหัวหน้าคนเฮาไม่กล้าตาย <laughs> นี่ครับ อ่าซุปน้ำมันเด้อพี่น้องโซล่าเด้อนี่เด้อจะใส่เบนซินเด้อพี่น้องเด้อเบนซินมันเร็วครับ
ทำการ <laughs> เบนซินมันเร็ว
นี่ครับเวลาฟ้าเด้
ฝาเด้อ
ฟ้าพี่ด้วยความ นี่ครับพี่น้อง เอา ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง
สูด
หาโค้งทางอุ่น ประชุมเพลิง <laughs> อยู่ในสวนนะพี่น้องเด้ออันนี้พื้นที่ส่วนบุคคล บุเป็นหยังครับ
มีสวนเพื่อน
อืมสวนจันเสือคนรับอนุญาตจากเพิ่นแล้ว เพิ่นให้จัดการให้เอาออกให้มันเรียบร้อยประสันเอาจำเป็นครับต้องใส่ไปที่นี่ เอา นำเลย หาหนาปวดเจนที่บ่ละ เอา นี่ครับพี่น้อง เอามุมกว้างๆกัน โอ้ โอ้ไฟไฟ ดึงดึงดึง เอา เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นหูอยู่บ่ เอาตำๆเนี่ยตำๆ ต้นไฟครับพี่น้อง จุด นี่ครับแมนอนเวนที่เป็นตัวสีเหลืองๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยประเภทต่อที่เจ็บปวดขนาดครับพี่น้องเนี่ยเจ็บปวดก็ต้อยครับนี่ ไล่มันแข็งครับ นี่ครับ ซุ่มเพิ่งแล้วครับ นี่ครับปินเพิ่งอยู่อู้ อ๋อ เผาบ่เลยบ่ ไม่แห้งมันเลยเด่น
อืมใหม่แล้ว
คือเผาหักเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันดับก่อน เดี๋ยวมันดับแล้ว
บ่ โอ้ตัวอ่อน แล้วรอรุ่นตัวอ่อนครับที่สีนี้บ่ เปลี่ยวมันสิดอก เอาละเอาลงมาลดเมื่อละละไปนั่น เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาไฟออกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวเดียวเนาะ
ฟันเลยฟันเลย นิดเดียว
หูด้วยล่ะ
หูแล้วเอาน้ำมาตรง
อันนี้มาตรงไปเอาเนี่ยลุงปีพี่ปี ลุงปีห้องนะ สลัดสลัด เออนั่นแหละลงช่วงนี้แหละ
โอ้ยสะอาดเลยเด้อฟัน กูด่ะ
สะบัดนี่โอ้ย
กูด่ะเห็นบ่
โอ้เอาลงแล้ว
โอ้โหโพบเลยดิ
เอาเอาลงแล้วครับ โอ้คู่คู่คู่กระซังพอดีสิทุกปุ๋ยอยู่ โอ้ดีเลย
โอ้
ไฟใหม่หัวเลย
ไฟไหม้หัวแล้ว น้องเลย
เอา นี่ละ มันยากกว่าตัดนี่แหละครับตบตุ้มโอ้ยพอดีมายัง
เหมาะเลยปะ
เอา อีกสองหาดเดี๋ยวผมคิดว่าถึงกัน
ขาด
หาดน้อย
ขาดห่วย
เอา
ขาดบ่ขาดเนาะ
เอ้ยพอถ่วยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ตกแล้ว
โอ้
กาบมันกาบมัน เอา
ลุงยากแค่
เอา ดึงได้อยู่บ่ เอาลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
ลงมาแล้ว
เอาเอา โอ้ละไฟกับบึ้มบึ้มอยู่ ของอีกแล้ว
เอาดิเอา
เอาลงมาก่อนคนนั้น นี่ครับพี่น้อง บ้านได้เต็มมาเลยได้พี่น้องเด้อ ตัวอ่อนมัน เพิ่งได้ถ่ายโอ้ตุ้มตุ้ม
เอาโอ้ย อ่าคนเลย ยังไม่
นายเด้
ยังไม่อยากเฮีย
โอ้ยพี่น้องถาดนี้ถาดนี้โอ้ย
เต็มบ่
ถาดนี้เต็มเลยถาดนี้งาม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  อีกถาดหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ถาดนี้ งาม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  เอาออกไปพี่ก่อน นี่ครับพี่น้องถาดนี้ครับงามงามครับ
โอ้ยแม่เต็มเต็ม
งามงามถาดนี้งามงาม งามถาดเดียวนี่แหละงามกว่าหมู นี่ครับ แค่ปากบับผม <laughs> แค่สวยครับพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่ดีโอ้เสียดาย
นี่ เอา นี่ครับพี่น้องเอาลงแล้วครับพากันทำการดับฟืนดับไฟเลยพี่น้องนะ <laughs> ที่ใหม่สวนที่ยากอีก <laughs> พี่จานพี่น้องพี่พี่น้ำห้างกันพี่ดับเนี่ยคนหุ่มๆอยู่นี่ เนาะเบิดเราบ่ บ่เอาไปโฮมกันพุ่นบ่ นะเอามาโฮมพี่ นี่ครับพี่น้องผลงานผลงานผลงานครับ ไม่ได้ถ้วยหนึ่งก็บ่ สามสี่ถาด
งาม
นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานนี่ ถาดดีกับเต็มเลยพี่น้องเต็มพอดีเลยครับโอ้ยกำลังเต็มอุ้งยอเลยอาจารย์
เอองามอยู่
มันกำลังเต็ม
อืมพอดีพอดี
นี่อันน้อยอันบ่เต็มมาได้สร้างมัน นี่ครับเอาได้ถ้วยใหญ่หนึ่งก็ดอก ไปพอดี
ก้อยพอดี
เสียเมนูใดจังติดตามกันพี่น้องเด้อจังติดตามมั้งครับ
ก้อยก้อยก้อยแก้มเราพอดี
นี่ แก้วแก้มเราเดียวบ่ <laughs> โอ้ยไม่ได้กินของเยอะเนาะ <laughs> แก้มตะเหล่าเอ้ย
ไปเดี๋ยวเราไป
เอาเอา ไป ครับพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ตัวแมนเวนตัวอ่อนมาเนาะพี่น้องเนาะเราก็จะมีเมนูอาหารที่ได้พี่น้องเด้อ นี่ครับการเสือมาแล้วก็หนึ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งที่ซึ่งมันสุกกันครับ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งเราจะไปแกะเอาตัวอ่อนๆออกเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับจังมาเห็ดก้อยเห็ดแกงต้มยำ เห็นไหมพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นเมนูก้อยละคิดว่าง่ายๆครับ อันนี้ทอดตัวอ่อนครับนี่เตรียมกระทะแล้วนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องตัวอ่อนมัน เอ้ยบนถิ่มจักยางนะครับถิ่มตะหัง เอาผมใส่งงๆมันอยู่บน <laughs> อาจารย์ ใจใส่ ลงเลยทานห่อนจากแล้วเหรออืม กับแก้มเพิ่นว่า เอาครับ ปลาแห่ บ้านใส่ ปลาครับพี่น้องผลงานยานเสือ โอ้ย ไอ้แห่จะสาเด้อ <laughs> ตัวใหญ่ป่านนี่ว่าล่ะทำแขนด้วยพี่น้องเอ้ยปลาดุก อู้ผัดเผ็ดปลาดุกหมดแรง ไปหอยเซรี คน มืดนะอยู่นะกิน นี่ปลาคอบ่เนี่ย
วิ่งเลยโอ้ย ยิงส่วนของ
โอ้ยเราฝีมือเยอะคนละครับไปอยู่
เออได้อยู่
เมนูแรกครับพี่น้องโอ้ย ทอดกรอบแม่น้ำเว้นครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ลองมึงลองมึง โอ้ปักปากโอ้กรอบแห้ง
มันปากลิ้นเด้อ
กินได้อยู่กินได้อยู่
โอ้ยแล่เนาะ
กินได้อยู่พี่น้อง เอามืดแต่เนาะ อืมมันมัน
อืม
กรอบดี อืม รสชาติออกมันมันครับ อืม โอเค นี่ครับพี่น้องครับหนึ่งซุปแล้วเขาก็มาแกะเลยพี่น้องนี่แกะตัวอ่อนนะครับเนี่ยโอ้ยคือขาวจั่วน่ากินเลยวะ
แกะแกะ
นี่ครับคุณอาคนกำลังแกะผมทั้งแกะใส่จานทั้งแกะใส่ปากเลย
ครึ่งต่อ
เบิดเลยครับ
ครึ่งต่อครึ่ง
ไม่ได้เว้น
ครับแม่นเล่น
ใส่หอมไม่หลายสิ
โอ้ยรูปแล้วรูปแล้ว นี่ครับเจ๊พีเขา โอ้ย นี่อันนี้ให้งาม เอาแกะให้มันเรียบก่อนเข้าไปก้อยก่อนนี่
ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนี้
ฮะ
อ่า
สู่จานเสือป่ะครับ
อ่าต้มน้ำปลาแดกนะครับใส่ตะไคร้แล้ววัน ยังไม่เห็นมันข้าวเลยครับ
เมนูเมนูหยัง
เมนูก้อยเนี่ย
ก้อยเออ
ก้อยอ่าก้อยแม่นอนเวน
ก้อยแม่นเว้นไก่ตัวอ่อน
อ่า
ตัวตัวแล้วครับพี่น้อง
อ่า
แม่นเว้น
อ่าแล้วก็เทใส่น้ำปลาแดกครับปล่อยมันเย็นก่อนเด้อครับน้ำปลาแดกต้มครับ
น้ำปลาแดกต้มน้ำปลาแดกต้ม สูตรเพิ่นครับ คุณครับ โอ้เป็นน้อยดี
อ่า ปล่อยมันปล่อยมันเย็นเลยครับ
แม่นบ่
จังมาปรุงครับ
พักไปก่อนบ่
ถ่ายอีกช็อตหนึ่ง
พักอีก
อ่า
หนึ่งนาที
อีกนาทีหนึ่งครับ
สองนาทีเออ
ที่สองนาทีให้มันเย็นก่อน
เอา เรียกนี่เป็นระยะเลยวะ ผงนัวบ่ครับนี่ <laughs> ผมบอกกับผมใส่กันหมูเลยเอาขัวครับพี่น้อง โอ้หอมห่วยๆเลยขัว ขัวเองครับ อืม หลายแซ่บหลายยายว่ะ <laughs> ของคุณยายเห็ด แกงนอพร้าวแล้วพี่น้องเด้อเอานอพร้าว นี่ก้อยต่อครับ แต่มันเป็นอีกคน เก็บเสือครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยไปด่วนๆเลย ลืมยัง ลืมนำปลาแดกมาแล้ว พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสัน น่ากินมากเลยครับ หอมไม่ห้อยเลย โอ้ด้วยกัน จดจัด
ปาดมะนาว
ทำพวกแล้วนั่นพออยู่ ลืมสมเนาะ เดี๋ยว รวดนี่นะ ของแท้ครับอีสานมันเฮา เผ็ดสม นัวเค็มเดอะเบิร์ด จวด จวดน้ำฝีมือ <laughs> เอา บ่หอมใส่
นี่
ลังบ่ พี่น้อง หัวเสือเลยพี่น้องเนอะ จิ้มเที่ยงที่สองแล้วนี่ <laughs> เทื่อที่สองแล้วเอา เอาเทื่อที่สาม
โอ้แซ่บแล้ว
ลงไป โอ้ย เอา โอ้พี่น้องเลย ปล่อยแม่น้องเว้นครับ ตัวอ่อนนะพี่น้องเด้อตัวอ่อนครับ ก้อยแม่นอนเวนอืม เดี๋ยวไปต่อนะครับพี่น้องครับพี่น้องโอ้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เรียบร้อย พริกจานไหม ไป หากินง่ายนะ
อืม ราม ขี้หอย
นี่ โอ้
ละ โอ้นี่ครับพี่น้องหาลงแล้วครับอันนี้คือผัดปลาดุกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก้อยต่อครับก้อยแมงดาเวน นี่ครับพี่น้อง ครับแก้มครับแก้มครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อครับนี่แซ่บๆน้ำกันครับ
ที่หอยเด้ใช่หรอ
มันติดทางลงหนูหาเราบอกยากอย่างเลย
โอ้หวานนี่ด้วยเว้ย เอาครับ ไปไปข้าเดียว
มันหวานอยู่แล้ว
เออเนาะ
เนาะ
มะพร้าว
เออเนาะ
ไปได้ครับ
ใส่มะพร้าว
ทางข้างกันสั่นเลย โอ้ เดี๋ยวจะได้โทรหาพวกเด็กน้อยคนพ่อ สงสารพ่อไอ้จนเอาพ่อไว้ ไอ้แม่มึงเดียวทีเดียวเลยโอ้ไอ้ด่วนมึงหัวซุกเลยเนาะ
ไปก่อน
มึงมาดอกไอ้ด่วนหัวตาย
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับแซ่บๆแซ่บไปเลยอืม คุณผัดปลาดุก
ปลาท่องเที่ยวเนี่ย
แกงมะพร้าว
เออ
อืม
ไม่ธรรมดาเนี่ย
อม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 แม่นอนเวน
ไม่อย่างมัน
ก้อยแม่นอนเวนเนาะตาเนาะไปถืออืม
ก้อยก้อย ปลาแม่นเป็น
อืมลาละแซ่บครับแซ่บไปเลย
สุดยอดมากเนี่ย
อืม ได้บักสองเศร้าจากหน่อยครับ
เออ
นี่ครับครับแซ่บครับมาครับพี่น้องมามา